สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาเบิ่งพี่หนูกินหยัง พี่หนูได้ขนมเส้นจ้ะ อันกินอีหยังก็บ่แล้วบักพริกจ้ะนี่ ต้มใหม่ๆ อยู่จ้ะนี่ เนาะจ้ะ แล้วก็พี่หนู น้ำยาพี่หนูได้จั่งซี้จ้ะ น้ำยาปลา น้ำยาปลากะทิจ้ะทุกคนจ้า แล้วผักพี่หนู อันนี้ผักอันต้นน้ำมันเขาน่ะจ้ะ ผักรับนั่นน่ะจ้ะ แล้วก็เห็นบ่นี่จ้ะ อันนี้เป็นส้มผักเสี้ยน ที่พี่หนูเอามาคั้นเนาะจ้ะ ส้มแล้ว แล้วก็ผักติ้วฝรั่งนี่จ้ะ ผักพี่หนู ผักบ่ได้ซื้อ ผักของฟรีจ้ะ เนาะจ้ะทุกคนจ้ะ มากินนำกันกับพี่หนูเลยจ้ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การรับชมด้วยจ้ะเด้อ อันนี้น้ำยาปลากะทิจ้ะ ของมักพี่หนูจ้ะ มาได้ทุกคน พี่หนูต้องไปซื้อแล้วจ้ะ เพราะว่าพี่หนูคิดว่าพี่หนูสิได้กลับเมืองไทยนั่นนะจ้ะ วันนี้มันบ่ได้กลับเนาะจ้ะ มันผิดแผนเนาะจ้ะ พี่หนูก็ต้องเปลี่ยนแผนใหม่อีก โอ้ย หลายอย่างต้องแก้ปัญหาจ้ะทุกคนจ้ะ พี่น้องเอ้ย อุ้ย เหี่ย กระชายข่อย น้ำยานี่ กระชายเบิ่งโลด กระชายเน้นๆ จ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินกับพี่หนูบัดนี้มา แซ่บ น้ำยาสูตรเนี่ยแซ่บมากเลยจ้ะนี่มา พี่หนูสิซิมให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แซ่บคักจ้ะ กินกับผักที่มีนี่แหละจ้ะ พี่หนูบ่ได้ไปร้านค้า พ่อใหญ่ไปคนเดียว เพราะพ่อใหญ่ลาวบ่ฮู้จักซื้อดอกจ้ะ ผักน่ะ ผักเสี้ยน คุยกับป่นเด้อทุกคน แซ่บคัก กินซื่อๆ ก็แซ่บจ้ะ แซ่บคัก พ่อใหญ่บ่อยู่จ้ะ หวาน กินผักเป็นยาระบายจ้ะทุกคน กินไปเถอะ แซ่บ ผักเสี้ยนพี่หนูบ่ทันใหญ่ฝนตกแล้วจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวคงใหญ่ เดี๋ยวคงได้ดองไว้อีกจ้ะ แซ่บ ของกินเต็มตู้แต่พี่หนูบ่อยากจ้ะ หนูอยาก ดอกผักที่พี่หนูไปลักเขาเจ้ามาจ้ะ เดี๋ยวถอดกินมันหมดน่ะ เอาส้อมมันกินกระชายบ่ได้ เอาช้อนเนอะเอากระชายได้นำ หวาน ช่วงนี้กินหยังบ่ค่อยแซ่บ คิดอยากไปทั่วแล้วก็บ่แซ่บนะจ๊ะทุกคน พี่หนูก็สิกินเบิดจานนี้แล้วพี่หนูก็สิพอแล้วจ้ะ เสียงดังแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าพี่หนูย้ายห้องลงมาอยู่ข้างล่าง พี่หนูกินข้าวพี่หนูก็เลยเปิดหน้าต่างไว้ ให้กลิ่นอาหารออก รู้ตนพ่อใหญ่จ้ะ พ่อใหญ่นอนนี่ พี่หนูไปนอนห้องทำงานจ้ะ มึงเถอะ พี่หนูบ่ได้กินผัก พี่หนูบ่เป็นตาอยู่จ้ะ กินคักๆ ซะเถอะ เห็นหน้าตาจั่งซี้แซ่บๆ เด้อทุกคน พ่อใหญ่กำลังทำเรื่องเลื่อนตั๋วจ้ะ อันพี่หนูได้รับอีเมลมา บินวันที่ 4 มิถุนาจ้ะ ได้รับอัน SMS เนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่อยู่ระหว่างที่เลื่อนตั๋วจ้ะ ถ้าได้ไปก็คงสิไปเดือนมิถุนาจ้ะทุกคนจ้ะ มันผิดหวังเนาะจ้ะเนาะ มันผิดหวัง มันนอยเพราะโรคระบาดเนาะจ้ะ ผลกระทบหลายอย่างกับพี่หนูเลยจ้ะ พี่หนูตั้งใจฝันไว้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกลับพังทลายทุกอย่างนะ โชคดีที่พี่หนูเก็บตังค์ไว้เนาะจ้ะ พี่หนูเอามาใช้ซัพพอร์ตตรงนี้จ้ะทุกคนจ้า เพราะว่าร้านขายของชำ ขายของเบ็ดเตล็ดอยู่เมืองไทย อยู่บ้านพี่หนูเขาปิดเบิดจ้ะ พี่หนูก็ได้โอนเงินไป แล้วพี่หนูก็ได้สั่งของจำเป็นไปให้ลูกกับแม่กับพ่อจ้ะ แล้วพี่หนูก็โอนตังค์ให้เขาทางโทรศัพท์เอาจ้ะ คือแบบว่า อัตคัดมาก อัตคัดขัดสน คิดถึงคนที่บ่มีเงินเก็บเงินกำเลยเนาะจ้ะเนาะ เขาสิขนาดใด จั่งว่าดีพ่อใหญ่กับพี่หนูคืนบ้านพอดี แล้วรายจ่ายมันถูกจ้ะ พี่หนูมาอยู่ห้องน้อยๆ เพราะว่าลดรายจ่ายเนาะจ้ะเนาะ จ่ายแพงหลายพี่หนูก็บ่ไหวจ้ะ คิดถึงคนที่เขาบ่มีอะจ้ะ คนที่หาเช้ากินค่ำ คนที่เขาเฮ็ดบ่ได้คือเฮานั่นนะจ้ะ จักสิว่าอธิบายว่าจั่งใดเนาะจ้ะ ความคิดเขาอาจจะบ่คือเฮาจั่งซี้นะจ้ะ เขาอาจจะลำบากมากตอนนี้จ้ะ แซ่บ ส้ม มีแฮง ได้กินผัก ผักเสี้ยนพี่หนู หนูกินหยังบ่แซ่บจ้ะ พี่หนูเลยหยิบส่ำนี้เลยจ้ะเด้อ อย่าว่าเด้อ คนกินหยังบ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ แต่ส้มผักเสี้ยนนี่แซ่บคัก บอกเลย กินให้มันหมดซะเนาะจ้ะ รสชาติคือกวางตุ้งดอกบ้านเฮาจ้ะ เวลานี้กินหยังได้ก็กินเนาะจ้ะทุกคนจ้า แซ่บ วันพุธนี่ ผักไทยสิมาส่ง เป็นมื้อสุดท้ายก่อนสิปิดสายการบิน 2 เดือนจ้าทุกคน สวิตเซอร์แลนด์ พี่หนูต้องไปซื้อของอีก เพราะว่าทีแรกพี่หนูบ่ซื้อของมาตุน เพราะว่าพี่หนูคิดว่าพี่หนูสิได้กลับเมืองไทยแม่นบ่จ้า แล้วบัดนี้วันพุธนี้พี่หนูต้องไปเอาของมากินอีก ประมาณถึงมิถุนาจ้ะ แล้วก็สิปลูกกินเองนำจ้ะ มื้ออื่นสิลงผักละ พี่เพิ่นเอาเม็ดผักมาให้ สิลงผักละมื้ออื่นจ้ะ เกลี้ยงจ้ะ ฮะ ชอบ